ขึ้นมาใกล้ของ
จะมาถาม เขายังหาจะไปซื้อแค่แต่
สวัสดีครับพี่น้อง เปิดคลิปมื้อนี้อยู่หนองปลาครับ หนองปลา หนองปลาหมู่บ้านครับผม หนองนี้กว้าง ประมาณยี่สิบไร่ครับผม หนองประมาณยี่สิบไร่ ปลาหลายเด้อครับพี่น้อง อากาศตอนเช้าครับผม ตอนเช้าปลาขึ้นหัวครับผมเป็นแพเลยครับ ปลามันขึ้นหัวครับ หนองปลา อยู่ พิกัดอยู่บ้านโคกสะอาดครับผม บ้านโคกสะอาด ห้วยโจด กระนวนครับ เนื้อที่ยี่สิบไร่ประมาณยี่สิบไร่ครับผม หนองนี้เพิ่นจะขายครับผม เพิ่นสิขายอยู่ปลาหลายเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะไปถ่ายข้างหน้าให้เบิ่งครับ หนองอยู่ติดถนนใหญ่ครับ ทางเข้าขอนแก่น บรรยากาศตอนเช้าครับผม ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นครับ นี่หนองประปาครับผมหนองประปาหมู่บ้าน หนองประปากับปลาหลายเลยครับ ปีนี้เพิ่นสิลงอยู่ครับผม หนองประปา ตะเวนกำลังขึ้นครับผม ย้อนแสงนะครับ ย้อนแสงนี่เด้อครับพี่น้อง นี่เป็นหนองประปาครับผม ทางนี้เป็นหนอง หนองปลาเลี้ยงครับผมหนองหมู่บ้าน นี่เป็นหนอง หนองปลาเลี้ยงครับผม หนองปลาเลี้ยงประจำหมู่บ้านโคกสะอาดครับผม เนื้อที่ประมาณยี่สิบไร่ครับ เนื้อที่ประมาณยี่สิบไร่ ปลาหลายเลยครับผม ปีนี้เพิ่นสิ บ่ลงครับผม เพิ่นสิ ประมูลขาย ประมูลขายเอาครับ คือเพิ่นดูแลบ่ทั่วบ่ถึงครับผม เพิ่นเลยสิประมูล ตัดสิน ตัดสินใจประมูลขายเลยครับ ปีนี้ เนื้อที่ประมาณยี่สิบไร่ครับผม เดี๋ยวผมสิมาอัป เดตไอ้เวลาเพิ่นให้อาหารปลาครับผม อาหารปลาเพิ่นให้หัวอาหารเดี๋ยวผมสิมาลงอีกเทื่อหนึ่งครับผม ว่าปลามันหนาแน่นขนาดไหนปลามันหลายส่ำใดครับผม มาถ่ายให้เบิ่งเป็นคร่าวๆไปก่อนครับ พิกัดอยู่บ้านโคกสะอาดครับผม ห้วยโจดกระนวนเด้อครับพี่น้อง ใครสนใจก็เดี๋ยวผมสิลงคลิปให้เบิ่งดอกครับ เวลา อัปเดตปลาเบิ่งปลามันสิหนาแน่นขนาดไหนครับผมเดี๋ยวจะเอาหัวอาหารลงหว่าน หว่านแล้วสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับผม เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับผม นี่บรรยากาศตอนเช้าครับผมตอนนี้ บรรยากาศยามมื้อเช้า เท่าที่เบิ่งแล้วปลาก็หลายอยู่ครับผมหนาแน่นอยู่ครับ ปลากำลังโตงามครับผม มันได้ มันได้ มันได้กิน
มันลังมาเลยมื้อเช้าสายสัญญามันลัง
เอาไปไกลๆไหมเว้ยนั่น
มันได้กินนั่นเนาะ
มาเลย ใหญ่มื้อเช้ามันก็มาในมื้อ
มันอันนั้นมันนั่น
ปลาน้ำปูมเลยวะ พี่มาเบิ่งเจ้ากล้องพี่โอ้ยน้ำไหม
มันบอกหมู่มันมาพร้อม
นี่นี่เนี่ยตัวปลามันอยู่นี่แหละแต่มันเขามากินนี่นี่ ซ้ำปลามือซ้ำนี่ ขึ้นมาก็เห็นตัวนั่น
น้ำปูมเลย
นี่แหละตัวปลา มันมีไปเบิดพุ่นว่าเบิดน้องก็คืออันนี้แหละ ลักษณะ ของปลา อืม บ่น้อยเด้อตัวปลา อืมเพิ่น ปลานิลตัวพองาม อืม
สองสามตัวโลบ่
แม่น
ประมาณสองตัวสามตัวโล
อืมประมาณนี้ สามตัวสี่ตัวสามตัวสี่ตัว
โอ้ คันแม่นเอาเฟืองเอาลูกไลมาเราบ่ได้เปลืองหัวอาหารซ้ำ มันสิใหญ่ไวเดะ
ในน้ำมันเสียตัว
<coughs> บ่เราเอานี่นำฝั่งนี่แหม
ซุมนั้นซุมนั้นได้ยินข่าวว่าซุมนี้ได้กินได้บัดเบิ่งมันพากันมันพากันเตรียมตัวไปพุ่น อยู่กลางน้ำ <laughs> ได้ยินข่าวว่าซุมนี้ได้กินครับ
มันสิอันนั้นอยู่ มันรู้จักเวลามัน
อืม
ถือว่าหลายอยู่ปลา
เนี่ยปลาเกินคาดเลย ปลาน้อย
เห็นเลย
เหมือนว่าอยู่
น้ำน้ำมันใสดีเนาะปลาขาวดีเลยไม่นั่น
เวลาเรา
ก่อนจะรู้ว่ามันใหญ่